จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกเสียใจกับการทำแท้งในอดีต ต้องมานั่งล้อมวงคุยกับคนที่รอดชีวิตจากการทำแท้ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทสนทนาที่สะเทือนอารมณ์มาก ๆ จากวิดีโอของ Life Action ที่นำคนสองกลุ่มที่ต่างก็มีบาดแผลจากการทำแท้งมาเจอกันครับ ฟังประโยคนี้ดูสิครับ มาจากคุณเอมิลี่หนึ่งในคุณแม่ที่เคยทำแท้ง มันเป็นคำพูดที่บีบหัวใจมากเลยนะ คือทั้งรู้สึกขอบคุณที่คนตรงหน้ารอดชีวิตมาได้ แต่ในเวลาเดียวกันก็เจ็บปวดที่ลูกของตัวเองไม่มีโอกาสนั้น เนี่ยแหละครับคือแกนกลางของความรู้สึกที่ซับซ้อนทั้งหมดในวงสนทนานี้เลย โอเค เพื่อให้เข้าใจเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะไล่ดูกันไปทีละส่วนเลย เริ่มจาก 2 มุมมองของการทำแท้ง ไปดูประสบการณ์ของฝั่งผู้รอดชีวิต แล้วก็ประสบการณ์ของฝั่งผู้ที่เคยทำแท้ง จากนั้นก็จะมาถึงช่วงที่ทั้งสองฝ่ายได้มาเจอกัน และสุดท้ายคือพวกเขาจะเยียวยาบาดแผลในใจกันยังไง เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยทำความเข้าใจ 2 มุมมองของการทำแท้ง เพื่อให้เราเห็นภาพความรู้สึกของแต่ละฝ่ายก่อน คือวงสนทนาที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยนะครับ มันเป็นการจับเข่าคุยกันของคนสองกลุ่มเลย กลุ่มแรกก็คือผู้หญิงที่รอดชีวิตจากการพยายามทำแท้ง กับอีกกลุ่มคือผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอยู่กับความเสียใจที่เคยตัดสินใจทำแท้งไป พอเห็นภาพรวมแล้วเนอะ ทีนี้เรามาเจาะลึกไปที่ฝั่งแรกกันก่อนเลย ประสบการณ์ของผู้รอดชีวิตครับ โดยเราจะมาดูเรื่องราวของคุณเมลิซ่ากับคุณแคลร์กัน เรื่องของคุณเมลิซาโอดิน นี่คือ โห ต้องบอกว่าน่าตกใจมากเลยครับ คือตามบันทึกการแพทย์เนี่ยนะ ในปี 1977 ตอนที่คุณแม่ของเธอท้องได้ประมาณ 31 สัปดาห์ ถูกบังคับให้ทำแท้งด้วยการฉีดน้ำเกลือเข้าไป เธอต้องแช่อยู่ในสารละลายพิษนานถึง 5 วัน แต่เชื่อไหมครับว่าเธอกลับคลอดออกมาแบบที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วที่มันพีคกว่านั้นคืออะไร คือเธอเพิ่งมารู้ความจริงทั้งหมดนี้ตอนอายุ 14 ลองนึกภาพตามสิครับ เด็กอายุ 14 มาค้นพบว่าการเกิดมาของตัวเอง มันเป็นเหมือนอุบัติเหตุ คำพูดนี้ของเมลิซามันสะท้อนความรู้สึกต่อตัวตนของเธอได้ดีมากเลยครับ มันเหมือนกับว่าการมีอยู่ของเธอเป็นเรื่องผิดพลาด แล้วความรู้สึกแบบนี้มันก็ไปพ่วงกับสิ่งที่เรียกว่า survival guilt หรือความรู้สึกผิดที่รอดชีวิตมาได้ คือมันจะเป็นความรู้สึกแบบทำไมเราถึงรอด ในเมื่อคนอื่นไม่รอดล่ะคำถามนี้แหละครับ ที่มันคอยกัดกินใจเธอมาตลอด ส่วนคุณแคลร์ที่เป็นผู้รอดชีวิตอีกคนนะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมากๆเลย ก็คือตอนที่ได้เจอคนอื่นๆ ที่มีเรื่องราวคล้ายๆกัน มันเหมือนแบบการได้เจอคนที่เราไม่ต้องอธิบายอะไรเลย แต่เขาเข้าใจความเจ็บปวดของเราทั้งหมด มันเป็นเหมือนเจอแสงสว่างเลยนะทำให้รู้ว่าเออ เราไม่ได้ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ แล้วฝั่งของผู้หญิงที่เคยทำแท้งล่ะ พวกเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง มาครับ มาลองฟังเรื่องราวจากฝั่งของคุณแพทริเชีย คุณเอมิลี่ และคุณจีจี้กันดูบ้าง คุณแพทริเชียเนี่ยเขาได้เล่าถึงสิ่งที่ตัวเขาเองเรียกว่ากลุ่มอาการหลังการทำแท้งนะครับ ก็คือเป็นคำที่เขาใช้อธิบายผลกระทบทางใจและอารมณ์ที่เจอมาทั้งหมด ซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นคำที่ผู้เข้าร่วมใช้เรียกประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ในทางการแพทย์อาจจะยังไม่ได้ยอมรับคำนี้แบบเป็นทางการ แล้วอาการที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ตั้งแต่ฝันร้ายเลยครับ ซึมเศร้า หนักมากจนถึงขั้นมีความคิดอยากฆ่าตัวตาย อารมณ์ก็คือสวิงสุดๆ โกรธง่าย แล้วก็เจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นเด็กคนอื่นๆ ในที่สาธารณะ คืออาการพวกนี้มันกระทบกับการใช้ชีวิตของเธอในทุกมิติเลยจริง ๆ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เธอยังเล่าอีกว่าเคยทำงานในคลินิกทำแท้งด้วย แล้วที่นั่นน่ะเขาถูกสอนให้ใช้คำพูดที่เหมือนกับลดทอนความเป็นคนของทารกในครรภ์แล้วทุกอย่างต้องทำให้เร็วที่สุด ไม่ต้องไปสนใจความรู้สึกของคนไข้เลย นึกภาพตามสิครับว่า การถูกปฏิบัติเหมือนไม่ใช่คน แต่เป็นแค่เคสเคสหนึ่งเนี่ย มันจะสร้างแผลในใจได้ขนาดไหน
จะเห็นว่าทั้ง 3 คนเนี่ยผ่านประสบการณ์นี้มาไม่ใช่แค่ครั้งเดียว คุณแพทริเชีย 3 ครั้ง คุณเอมิลี่ 2 ครั้ง แล้วก็คุณจีจี้ 5 ครั้ง ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดที่พวกเธอต้องเจอมาซ้ำๆ
และแล้วก็มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดของวงสนทนานี้ครับ ตอนที่คนจากสองโลกนี้ได้มาเจอกัน ได้มาคุยกันตรงๆ มันคือบทสนทนาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็มีการให้อภัยด้วย คือทั้งสองฝั่งเนี่ยนะ ต่างก็แบกความเจ็บปวดในแบบของตัวเอง ฝั่งผู้รอดชีวิตก็จะรู้สึกผิดว่าทำไมเราถึงรอด ส่วนฝั่งคุณแม่ก็จะรู้สึกผิดว่าทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนั้น เห็นไหมครับว่ามันเป็นความเจ็บปวดคนละแบบ แต่ต้นตอของมันก็คือความสูญเสียเหมือนกัน แล้วในที่สุด คุณแพทริเชียก็พูดคำขอโทษออกมาครับ และมันไม่ใช่แค่การขอโทษผู้รอดชีวิตที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะ แต่เป็นการขอโทษเด็กทุกคนที่เธอเคยมีส่วนทำให้พวกเขาไม่ได้เกิดมา มันเป็นคำขอโทษที่ออกมาจากใจจริง ๆ ของคนที่อยากจะแก้ไขอดีต ส่วนฝั่งผู้รอดชีวิต คุณแคลร์ก็ได้แชร์มุมมองเรื่องการให้อภัยครอบครัวของเธอเองเหมือนกันครับคำพูดของเธอทำให้เราเห็นภาพเลยว่า การให้อภัยเนี่ยมันไม่ใช่แค่พูดครั้งเดียวแล้วจบนะ แต่มันคือการตัดสินใจใหม่ทุกๆวันเลย ที่จะเลือกไม่ให้ความโกรธมันกลับมาทำร้ายใจเราอีก
แต่สำหรับคุณเมเลซ่าเนี่ยนะครับ อารมณ์หลักที่เธอรู้สึกกลับไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเศร้า เป็นความเศร้าที่มันหยั่งรากลึกลงไปในใจเลยครับ มันไม่ใช่แค่พายุที่พัดมาแล้วก็ไปนะ แต่มันเหมือนเงาที่อยู่กับเธอตลอดเวลา เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เธอต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้
โอเค ถึงเรื่องราวทั้งหมดมันจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดนะครับ แต่ในความมืดมิดเนี่ยมันก็ยังมีแสงสว่างอยู่เสมอ ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วพวกเขาจะเดินหน้าต่อไปและเยียวยาตัวเองยังไง
สำหรับคุณจีจี้นะครับ การได้ฟังเรื่องราวของผู้รอดชีวิตมันเปลี่ยนเธอไปเลย จากตอนแรกที่อาจจะมีความโกรธอยู่บ้าง ตอนนี้มันกลายเป็นพลังที่อยากจะช่วยบอกเล่าเรื่องราวของผู้รอดชีวิต ให้คนอื่นๆ ได้รับรู้
ส่วนคุณแพทริเชีย การที่เธอได้พูดคำขอโทษออกไปตรงๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำให้ความสัมพันธ์กับคนตรงหน้าดีขึ้นนะครับ แต่มันเป็นเหมือนก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เธอสามารถให้อภัยตัวเองได้ในที่สุด
และสุดท้ายประโยคนี้มันเหมือนสรุปทุกอย่างเลยครับ มันคือสิ่งที่กลุ่มคุณแม่ต้องการได้ยินมากที่สุด นั่นก็คือการให้อภัย เพราะท้ายที่สุดแล้ว บางทีสิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุด อาจจะไม่ใช่ให้คนทั้งโลกเข้าใจ แต่เป็นการได้รับการให้อภัยจากคนที่เราเคยทำผิดต่อเขา
ก็เลยเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า เรื่องราวส่วนตัวของคนธรรมดาธรรมดาแบบนี้ มันมีพลังมากพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง หรือสร้างแรงกระเพื่อมให้กับบทสนทนาใหญ่ ๆ ในสังคม เกี่ยวกับประเด็นที่มันซับซ้อนแบบนี้ได้จริง ๆ หรือเปล่า